เดี๋ยววันนี้จะมาปูพรมลูกฟูกให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะปูเต็มห้องนี้เลยนะครับพอปูพรมลูกฟูกเสร็จแล้วนะครับก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็ต้องเคลียร์ของก่อนนะครับผมของก็เต็มห้องเลยนะครับของเพียบ มาคลี่ดูกันนะครับผมสั่งมา2ไซส์นะครับจะมีหน้ากว้าง2เมตรอันนึงนะแล้วก็หน้ากว้าง1เมตรอันนึงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะปูไล่นะครับผมตั้งแต่ฝั่งนี้ไปนะ ตอนนี้ก็ปูเสร็จแล้วนะครับฝั่งนึงนะครับเดี๋ยวจะไปปูฝั่งใต้โต๊ะนะครับเดี๋ยวยกโต๊ะหลบก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาแผ่นนี้ซ้อนข้างล่างนะครับผม ตรงปลายเนี่ยจะต้องมีกาวหน่อยนะหากาวสองหน้าอะไรมาก็ได้นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะตีม้วนแบบนี้หน่อยนะมันจะงอแบบนี้นะครับแล้วก็กดมันไว้นะกับพื้นนะครับเดี๋ยวมันก็จะคลายตัวนั่นเองนะครับผมปูพรมลูกฟูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะครับปูง่ายมากๆเลยนะครับพรมลูกฟูกตัวนี้นะครับพรมที่เราสั่งมานะจะมีด้วยกันทั้งหมด2ไซส์นะครับตามที่ได้บอกไปนะห้องนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่2.50 เมตรคูณ3เมตรนะครับผมก็จะซื้อเผื่อมานะครับก็จะมีขอบข้างขึ้นมาแบบนี้นะจะมีขอบขึ้นมาแบบนี้หน่อยนะครับผมให้เผื่อด้วยนะครับสำหรับพรมลูกฟูกอันนี้นะครับเป็นสีเทานะครับมีความหนาอยู่ที่5มิลลิเมตรนะครับให้ดูขอบนะครับแบบนี้นะพอปูออกมาแล้วนะครับเวลาเดินก็จะรู้สึกนุ่มนะครับผมรู้สึกเบาสบายนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของเนื้อลูกฟูกนะครับพอเราปูออกมาแล้วก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาพรมลูกฟูกนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับสามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองได้นะครับผมลองเลือกสีได้นะครับมีให้เลือกหลายสีเลยนะครับมีให้เลือกหลายขนาดแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ